ในคลิปนี้จะมาสอนเรื่องการเขียนฟังก์ชันนะครับผม แล้วก็เรื่องของการใช้อีเวนต์ใน Roblox กัน โอเค ก็คือว่า หลังจากที่เราสอนเรื่อง traffic ไปแล้วเนาะ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับฟังก์ชัน นะ ฟังก์ชัน คือการเขียนฟังก์ชันของ Roblox อ่ะ มันจะอยู่ ในเรื่องของ การเรียกใช้งานแบบซ้ำๆแบบสะดวก มันจะค่อนข้างง่ายแต่ไม่ได้ต่างจากภาษาอื่นเท่าไหร่เลยนะ การเขียนนะ เริ่มต้นเลยเราก็จะสร้างสคริปต์ขึ้นมาก่อนนะ โอเค เอานี่มาวางตรงกลางปุ๊บ วิธีการประกาศเนี่ย เราก็จะประกาศโดยการที่ ประกาศด้วย local แล้วก็ my first function รูปแบบการเขียนฟังก์ชันอ่ะ มันก็จะไอ้มัน เนี่ยจะชอบชินอ่ะการใช้ไอ้ตัวบล็อกเนี่ย ปีการจริงๆมันใช้เป็นอย่างนี้ enter มาครั้งหนึ่งรู้เรื่องเลย แล้วก็ print บอกว่า ฟังก์ชัน run ทีนี้ถ้าเราประกาศฟังก์ชันเสร็จปั๊บ ยังไม่ใช้งานนะ เดี๋ยวลองแบบรันก่อน output อ๋อ message โอเค เดี๋ยว ปิดก่อน ลองรันแบบนี้ดู อ๋อ โอเค แสดงว่าทำงานปกติ โอเค ทีนี้เนี่ย เราได้ทำการสร้างฟังก์ชันมาแล้วนะ ปุ๊บ ชื่อนี้ใช่ไหมครับ เราจะทำการเรียกฟังก์ชันนี้โดยการพิมพ์ว่า my function ปุ๊บ แล้วก็ จะเห็นว่าฟังก์ชัน run ถูกใช้งานเลยนะครับ มันมีการปริ้นค่านี้ออกมาแล้ว ถ้าสมมติว่าเราทำการประกาศ2ครั้งเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมฮะ เขาจะบอกว่า ไอ้คำเนี่ย wording เนี่ย ชื่อว่าฟังก์ชัน run เนี่ย รันละ2ครั้ง นะฮะ อันนี้คือการเรียกใช้ฟังก์ชัน ก็คือเราจะมีตัวอย่างนะ เรื่องการ add part โดยการที่ไอ้ข้างบนเราปล่อยไว้ก่อนเลย ว่าเรามีรูปแบบการใช้ฟังก์ชันแล้ว ทีนี้เราจะสร้างฟังก์ชันใหม่นะ เราจะตั้งชื่อว่า เป็น local เป็นฟังก์ชัน แล้วก็ add part enter 1ครั้งนะ เพื่อเช็คไอ้ตรงนี้เอง เราจะเรียกคำสั่งตัวของเขาเรียกว่าอะไร instant Instance เนี่ย มันจะเป็นคำสั่งในการแบบเรียกหรือว่า สร้าง สร้างก็ได้นะ เรียกก็ได้ สร้างโมเดล ชื่อโมเดลเนาะ เอ้ย ประเภทที่เป็นโมเดลนะ แล้วก็ เอาไว้ที่ workspace ของเรา ตรงนี้มันรับค่านะว่าเรากำลังจะสร้างไว้ที่ workspace โดยที่ไอตัวของ new model เนี่ย มันจะมีชื่อกำหนดชื่อให้มันด้วย part model โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะทำการ เพิ่มตัวของเหมือนกับว่า add child เข้าไปอะ สร้าง part นะ เป็น instance เหมือนกัน คือเรียกได้ว่าสร้างโมเดลก่อน แล้วเอา part ยัดใส่โมเดล โอเคเนาะ ประมาณนี้ โมเดลมันเหมือนเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปหนึ่งแล้วกัน ให้มองอย่างเงี้ย โอเค อันนี้คือเป็น part นะ part ก็คือบล็อกที่เราได้สอนกันมาตั้งแต่ก่อนหน้าเนี้ย โอเค เสร็จแล้วปั๊บทีนี้ เราก็จะเซตตัวของ attribute นะ ว่ามีอะไรบ้าง attribute ของเรามี anchor anchored เป็น true ไป anchored เป็น true ทบทวนใหม่นะ anchored เป็น true เนี่ย มันหมายถึงว่ามันจะคงที่อยู่ไม่ร่วงลงมานะ คงที่เป็นของแข็งอยู่ตรงนั้นลอยอยู่อย่างนั้นเลย ลอยอยู่หรือว่าตั้งอยู่ในที่ที่นั้น ต่อไปกำหนดสีให้มันนะ โดยที่ color เนี่ยมันเป็น โอเค ตัว color ที่เรียกว่า color 3 เรียก color 3 มาแล้วก็เดี๋ยวนะ เราเลือกสีได้ editor มันมีให้เลือกสี เขียว อันนี้แล้วกัน รหัสสีมาตูม ดี สะดวก new part ต่อเลย ตัวต่อไปคือ material เอาจริงไหมผมก็ยังแบบงงๆอยู่นะ โอเค แต่ว่าคือต้องคุ้นๆแหละว่าแบบมันต้องด้วย enum.material แล้วก็ไปเรียกใช้ตัว เนี่ย อยากใช้แบบไหนอันนีออนแล้วกัน ผมอยากใช้นีออน โอเค จะได้สว่างหน่อย ต่อไปก็เป็นตัวของshape shape คือรูปร่าง มันมีหลายแบบใช่ไหม shape อะ shape มันจะมี อ๋อเดี๋ยวกันนะทบกลับด้วย part type มันจะมีหลายแบบเลย แบบบล็อก แบบลูกบอลก็ได้ เป็นcylinder ก็ได้นะ ผมจะลองไป cylinder ดู โอเค สคริปต์นี้ คือฟังก์ชัน ชื่อว่า add part add part ทำอะไรมั่ง add part ทำการ สร้างโมเดลขึ้นมาก่อน สร้างโมเดลขึ้นมาก่อน แล้วก็บอกว่า สร้าง part ขึ้นมาโดยที่กำหนดคุณสมบัติตามนี้ โดยที่เอาทุกอย่างใส่ลงไปในโมเดล ทำการเรียกใช้งาน โอเค เรามาลองดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไง อ๋อโอเค จะเห็นว่า position มันอะอยู่ตรงนี้เห็นไหม เดี๋ยวจะลองเลื่อนมันเลื่อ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 นโอเค โอเค รันขึ้นมาแล้ว ทีนี้ผมจะให้ตำแหน่งที่มันเกิดอยู่ตรงนี้ เราจะดูว่า position มันอยู่ตรงไหนนะ position 21 โอเค 0 0 21 แล้วก็กำหนด position ให้มันไป 0 21 0 เห็นไหมครับว่ามีการ add เข้ามาเรียบร้อย add object เข้ามาโดยใช้สคริปต์ในการสั่งนะฮะ object เข้ามาแล้ว คราวนี้ถ้าผมอยากรู้เหมือนกัน ถ้าผมสร้างแบบ 2 อัน โดยที่ผมจะ wait ก่อน wait ไป2 1 วินาทีก็ได้ 1 วินาที แล้วก็ add อันที่2มา อยากรู้เหมือนกันเกิดอะไรขึ้น โอเค มันทับกันเลย โอเค คราวนี้เราจะทำการเรียกตัวของสิ่งที่เรียกว่า parameter argument parameter argument คืออะไร คือการเรียกฟังก์ชันโดยที่พ่วงค่าอะไรบางอย่างลงไป เพื่อให้ฟังก์ชันนั้นนะรับค่าไปทำสิ่งนั้นนะฮะ เราจะทดสอบรายการที่เราจะส่งสิ่งที่เป็นเราจะส่งในสิ่งที่เป็น position ไปแล้วกัน ส่งในสิ่งที่เป็น position ลงไป ผมไม่มั่นใจว่าถ้าส่งอย่างนี้ตรงๆมันจะได้ไหมวะ x เปลี่ยนเป็น2อ่ะ เอา5แล้วกัน โอเค 21นี้ไม่ทำงาน อ๋อ โอเค เราต้องใช้วิธีการแยกกันตามนี้นะฮะในเรื่อง position x y z ผมก็ล่อใส่อันเดียว มันไม่ได้ ต้องใช้แบบนี้ ผมก็ว่าอยู่มันไม่ได้ โอเค เอาใหม่นะฮะ จะเห็นว่า parameter ที่ผม pass ลงไปอ่ะ มันมี 3 ตัวใช่ไหม เราก็จะ pass ลงไป x y z ก็คือตามแกนเลยนะฮะ ทำการรัน จะเห็นว่า object ตัวที่ 1 ถูกสร้างนะฮะ อยู่ที่ตำแหน่ง 0 0 สูงขึ้นไป 21 และอันถัดไปนะครับผม x เหลื่อมไป 5 ตำแหน่ง คือตัวนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้ฟังก์ชันนะฮะ แล้วก็มีการ pass argument ลงไป ทีนี้ผมลองใช้ wait ให้มันแบบสักประมาณ 4 วินาทีแล้วกันเพื่อเห็นความแตกต่างเนาะว่ามันจะทำตัวนี้ก่อน 4 วินาทีค่อยมีการ add อันถัดไป 1 2 3 4จะเห็นว่านีออนมันทำงานเพราะว่ามันเพิ่งโหลดเสร็จนะฮะ ถ้ามันโหลดเสร็จปั๊บไอ้พวกมันจะประมวลผลทีละอย่างอะตัวโมเดลก่อนแล้วก็เอฟเฟกต์ทีหลังประมาณนี้นะฮะไม่ต้องแปลกใจเลยที่แบบเปิดมาปั๊บนีออนยังไม่สว่าง เอาล่ะ ต่อไปจะเป็นเรื่องของ Event นะฮะ ตัวของ Event เนี่ยเราก็จะมาดูตัวอย่างว่าเราจะใช้งานยังไงได้บ้าง และมีประโยชน์ยังไงบ้างนะฮะ เรื่องการใช้ Event เริ่มต้นเลยนะครับผม เราจะทำการ new part ขึ้นมา แล้วก็ new script เอาไว้ใน part ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องอ้างอิงก่อนว่าสคริปต์เราเนี่ยจะสั่งสิ่งที่มันแปะอยู่นะฮะ ก็เข้าไปที่ตั้งชื่อว่า part เท่ากับตัวสคริปต์เนี่ย parent คือแปะอะไรอยู่ก็เรียกตัวนั้นมา จะจัดการตัวนั้นนะฮะ bounce เป็น false bounce เป็น false นะฮะ แล้วก็ตอนนี้เราต้องการจะถามว่าไอ้ part ตัวเนี้ย part ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย มันไป touched คือ event touched คือไปสัมผัสกับ object อะไรนะฮะ โอเค touched ตรงนี้ แล้วเราก็มันจะมีสิ่งที่เป็นการเรียกตัวของการ connect นะฮะ connect ก็คือว่าไปเชื่อมกับ object something นะฮะ แล้วก็อันนี้ enter ลงมา ภายในนี้เป็นฟังก์ชันที่เราจะต้องมันจะ return hit ออกมานะครับผมว่ามันไปชนอะไรนะฮะ ทีนี้เราจะใส่เงื่อนไขนะ ภายในการชนเนี่ยเราใส่เงื่อนไขว่า ถ้าหากว่าตัวของ bounce อ่ะเป็น false ก็คือ not นะ if not debounce นะครับ แล้วก็ and และไอตัวของตัวที่มันชนเนี่ย มันเป็นเราจะให้แบบparent by file เรียกตัวของไฟล์นะฮะ ไปหา first children ก็คือว่าพอเจอปั๊บก็คือให้มันไปค้นหาว่าที่มันมีการชนเนี่ย มีตัวของ humanoid หรือเปล่า noid humanoid โอเค ถ้าสมมติว่าสิ่งที่ชนอ่ะ เป็นตัวละครแล้วกันคือ humanoid อ่ะ ก็เป็น true ไปนะฮะ เป็น true ไป แล้วก็เราก็ต้อง print ตัวของ debounce มาดูด้วยว่ามันถูกต้องไหมนะครับ แล้วก็ให้มันรอสักประมาณ 2 วินาทีก็ได้ ค่อยเป็น false คือกลับสู่ loop เดิมนะฮะ ค่อยกลับสู่ loop เดิม โอเค แล้วเรามาลองรันกันดู อ่ะ กล่องอยู่นี่ เห็นไหมฮะ เป็น true แล้ว พอขยับไปแตะ เห็นไหมว่ามันจะไม่ขึ้นทันที มันจะมีการรอ รอเพราะว่าเรามีการ wait นะครับว่าเหมือนกับว่าถ้าหากว่ามันยังเป็น true อยู่เนี่ยนะฮะ2วินาทีค่อยเป็น false ฉะนั้นก็คือว่าไอ้ loop เนี่ยจะทำอ่ะ ก็คือ 2 วินาทีค่อยทำใหม่นะครับ จะเป็น loop แบบนี้ มันก็จะไม่ขึ้นรัวๆนะ แต่ถ้าเราเอาขึ้นรัวๆเลยอ่ะ มันก็จะเราไม่ต้อง wait ก็ได้ wait ก็จะขึ้นรัวเลย ตัวของเอ้ยผมชอบแบบไปไอ้นี่อย่างนี้ มันต้องใช้ขีด ไม่เป็นไรไอ้นี่เห็นไหมฮะ เห็นไหมทุกครั้งที่ขยับแตะมันจะขึ้นทันทีเลย ทุกครั้งที่มีการกดมันก็นับเป็นเฟรมๆมาเลยนะฮะ เวลาแบบเราไป action มัน ประมาณนี้ อยากจะให้มีการแบบเหมือนกับว่าความถี่แล้วกัน ความถี่ในการนับก้าวฮะนับก้าวในการสัมผัสอ่ะจะมากจะน้อยก็ wait เอา จริงๆก็สัก1วินาทีกำลังดีใส่ไว้นิดนึง เนี่ยมันก็จะแบบเหยียบหรือยังเหยียบแล้วก็เหยียบแล้วเกิดอะไรขึ้นก็ว่าไปนะฮะ อันนี้ก็เป็นสคริปต์ที่เราสามารถ interact ได้ โอเค อันนี้ก็เรื่องของอีเวนต์เนาะ คราวนี้ต่อไปเป็นเรื่องของอีเวนต์ของ part ตัวนี้ part เดี่ยวๆของมันเลย คืออย่างนี้ ไอตัวของ trusted เนี่ย มันหมายถึงว่า เราจะต้องมีการ ตัวละครเราอะไป interact ถูกไหมถึงจะมีการ log ขึ้นมา แต่ถ้าตัวมันเองอะตัวมันเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงอะเราก็สามารถดักจับได้นะอีเวนต์ดักจับได้ว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะให้ทำเงื่อนไขที่ต้องการ โอเค ตามนี้นะ ตัวอย่างเป็นอย่างนี้ครับผมสคริปต์อ้างอิงไปหา part ก่อน แล้วก็เรียกหา event changed นะ แล้วก็เหมือนเดิมครับ connect นี่คือรูปแบบการใช้งานนะ ฟังก์ชัน โอเค อย่างนี้ แล้วก็ ค่าที่มันมีการ connect ก็คือจะเป็นตัวของ property นะ เรียก property ทำไมตัวนี้ อ๋อ นี่เกิน โอเค ทีนี้เราก็เช็คได้เลยนะครับว่าตัวของ property เนี่ย คือ property คือหมายถึงว่าเช็ค property คือ part จะมี property หลายตัวถูกไหม property ของ part ก็จะคือตามนี้ เราจะเช็คที่ transparency ว่ามันมี transparency อยู่ที่เท่าไหร่ เราก็เอาชื่อมาเลย transparency นะ Print เราจะ debug ว่า is transparency อ๋อ โอเค rancy โอเค หลังจากที่เราทำการเขียนสคริปต์เสร็จนะ วิธีการรันเนี่ย เราต้องรันแบบนี้นะ ถ้ารันแบบนี้มันจะไม่สำเร็จ เพราะว่ามันจะเป็นในส่วนของฝั่งตัวละครที่เราไป action มันอะ ถ้าเราไปทำการเปลี่ยนเนี่ย จะเห็นว่าเห็นไหม console log ไม่เจอ เราจะต้อง รันโดยที่เป็น environment ภายนอกอะ แล้วก็ดู event ที่เปลี่ยนแปลง สมมติว่า transparency มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม เห็นไหม transparency เห็นไหม transparency มีการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันเข้า event changed ไง ประมาณนี้ โอเค อันนี้ก็เป็นเรื่องของ event การดักจับนะ กับตัวของการ touch ก็คือว่ามีการสัมผัสกับ object หนึ่งกับอีกแบบนึงคือตัวมันเองมีการเปลี่ยนแปลง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างในการ ทำฟังก์ชัน แล้วก็ pass parameter ในฟังก์ชันลงไปนะ แล้วก็ตัวของ event แล้วก็เดี๋ยวคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องของการ จัดการเรื่อง ตัวละคร humanoid ข้างในว่าเราจะทำการเปลี่ยนแปลงตัวของ material ภายในตัวละครยังไงได้บ้าง